วาสิฏฐีอยู่บนลานนั้นตลอดคืน จิตใจว้าวุ่นเหมือนใบไม้ที่ถูกลมหวน พัดกวัดไกวไปมาฉะนั้น กามนิตของเรายังอยู่ เขาอยู่ในแดนอันไกล แต่เขาคงได้ยินเรื่องที่เรามีสามี ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่เงียบไปนานเช่นนี้ เขาคงคิดว่าเราเป็นหญิงไร้สัตย์ ใจอ่อนแอ มักง่าย ที่เราต้องเป็นหญิงชั่วช้าไปนี้ สาตะเคียนคนเดียวเป็นผู้ทำ ยิ่งคิดยิ่งชังน้ำหน้าสาตะเคียนรุนแรงขึ้น ยิ่งคิดยิ่งเห็นจริงในคำอธิบายขององคุลิมาน นี่ถ้าเราเป็นชายก็คงฆ่าสาตะเคียนแล้ว วาสิฏฐีทรุดกายลงบนพื้นกระเบื้องหินอ่อน สิ้นสมฤดีไป รุ่งเช้า อากาศชุ่มเย็นด้วยน้ำค้าง วาสิฏฐีฟื้นตื่นขึ้นเดินเข้าบ้าน ผ่านห้องหนึ่งได้ยินเสียงคนพูดกัน เสียงหนึ่งจำได้ว่าเป็นสามีตน พูดว่า ดีแล้ว ตกลงเราไปคืนนี้ ไปก่อนเที่ยงคืนสักชั่วโมงหนึ่ง วาสิฏฐีหยุดชะงักยืนจังงังอยู่ สาตะเคียนได้ยินเสียงฝีเท้าคนมาหยุดที่หน้าประตูห้อง ออกไปเปิดดูพบวาสิฏฐียืนอยู่ สาตะเคียนแสดงท่าทีดีใจพูดว่า ที่เธอมาในเวลานี้นับว่าประจวบเหมาะ เพราะฉันกำลังต้องการความช่วยเหลือจากเธออยู่ แล้วพาวาสิฏฐีเข้ามาในห้อง มีชายคนหนึ่งซึ่งเป็นคนสนิทของสาตะเคียนนั่งอยู่บนม้าต่ำ ชายคนนั้นลุกขึ้นแสดงความเคารพ สาตะเคียนบอกให้วาสิฏฐีนั่งลงข้างตัวเขา และบอกให้ชายคนสนิทนั่งลงตามเดิม แล้วหันมาพูดกับวาสิฏฐีว่า วาสิฏฐีที่รัก ฉันจำเป็นต้องไปชำระคดีพิพาทที่หมู่บ้านทางตะวันออก ต้องรีบไปจัดการ แต่ได้ข่าวว่ามีผู้เห็นโจรพวกหนึ่งชุมนุมกันอยู่ในป่าทางตะวันออกมาหลายสัปดาห์แล้ว ฉะนั้นฉันจึงต้องระวังตัวรอบคอบให้ดีสักหน่อย และการที่จะไปยังหมู่บ้านนั้น โดยยกกองทหารไปด้วยเป็นกองทัพเป็นของที่ไม่น่าดูและทำไม่ได้ เอาติดไปอย่างมากได้ไม่เกิน30คน จะต้องใช้อุบายระไวระวังเป็นดีกว่า ฉันกำลังปรึกษาหาอุบายกับปันธุกะ เขามีความเห็นเข้าทีอยู่ ปันธุกะจะเตรียมการเท่าที่จำเป็น และทำเป็นว่าเราจะออกเดินทางไปตะวันออกในตอนเช้าตรู่พรุ่งนี้ มีกองทหารคึกคักจะไปจับโจร ให้ข่าวแพร่กระจายไป พวกสายโจรที่อยู่ในเมืองมันคงคอยสืบข่าวนำไปบอกกัน มันก็จะหลงอุบาย ส่วนฉันพร้อมทหารขี่ม้าอีก30คน จะไปตอนเที่ยงคืนวันนี้ ออกทางประตูทิศใต้ แล้วอ้อมผ่านหุบเขา วกไปทางตะวันออกอีกที เรื่องที่จะให้เธอช่วยเหลือก็คือหนทางที่ไป จะผ่านบ้านพักร้อนของบิดาเธอ เธอคงจะรู้จักเส้นทางแถวนั้นได้ดีมาตั้งแต่เด็ก คงสามารถช่วยเหลือเรื่องนี้แก่ฉันได้มาก วาสิฏฐียินดีช่วยเหลือทันที ให้สาตะเคียนเอากระดานมาแล้วขีดเขียนแผนที่เส้นทางในละแวกนั้นให้ดูอย่างละเอียด ชี้ให้สังเกตทางแยกซึ่งจะต้องจดจำไว้ แนะนำให้ไปทางซอกเขา ทางนั้นจะสอบเข้าจนเป็นช่องแคบ ต้องขี่ม้าทีละตัวเรียงเข้าไป แต่ตรงนั้นระยะทางไม่ยาวนัก และหนทางนั้นไม่ค่อยมีใครรู้จัก สาตะเคียนสังเกตเห็นมือของวาสิฏฐีที่กำลังวาดแผนที่อยู่สั่น ก็ถามว่าเป็นไข้หรือ วาสิฏฐีว่าเปล่า แต่ว่าเหนื่อยอ่อน เพราะเมื่อคืนนอนไม่หลับมาทั้งคืน สาตะเคียนจับมือวาสิฏฐีไปกุมไว้แล้วบอกว่า รักษาตัวหน่อยจะเป็นไข้ไม่สบาย แม้สาตะเคียนจะแสดงอาการและกล่าวด้วยความเป็นห่วง แต่วาสิฏฐีกลับรู้สึกเกลียดชังน้ำหน้าและขยะแขยง เหมือนเมื่อครั้งแรกที่ต้องตกเป็นภริยาของสาตะเคียน จึงรีบขอตัวออกไปพักผ่อน เมื่อกลับถึงห้อง รู้สึกเงียบฉี่อย่างพูดไม่ถูก เป็นอันไม่มีอะไรต้องคิด ไม่มีข้อควรสงสัยรวนเรใจ ไม่มีปัญหาจะต้องแก้ต้องถามอีก เพราะได้ตกลงปรงใจเด็ดขาดแล้ว สาตะเคียนก่อกรรมไว้อย่างไร ก็ต้องได้รับผลสนองอย่างนั้น สาตะเคียนเป็นผู้คดโกงถึงสองต่อ ก็ต้องเอาชีวิตเข้าแลกแทนตนและองคุลิมาน ตกมืด วาสิฏฐีไปที่ลาน ตามเวลาที่ได้นัดพบกับองคุลิมาล คอยอยู่ไม่นาน องคุลิมาลก็ปีนกำแพงตรงมายังที่วาสิฏฐีนั่งอยู่ วาสิฏฐีไม่ได้เคลื่อนไหวกาย ไม่ได้ยกหางตาขึ้นมาดู เป็นแต่พูดว่า สิ่งที่ท่านประสงค์จะทราบนั้น ฉันไปทราบดีมาแล้ว ทุกข้อทุกอย่าง รู้ตลอดกระทั่งเวลาไป ไปกี่คน ไปทางไหน เป็นผลกรรมของเขาเอง บันดาลให้เขาไว้ใจ มอบความลับให้บริบูรณ์ มิฉะนั้นฉันคงรู้ไม่ได้ เพราะไม่สมัครใจจะใช้อุบายล้วงถามเอาความลับ ที่วาสิฏฐีพูดเช่นนั้น พูดตามที่ใคร่ครวญไว้ดีแล้ว ด้วยไม่ต้องการจะให้เห็นว่าตนมีใจเลว ที่ต้องมาคบค้าเป็นเครื่องมือของโจรร้ายนี้ ก็รู้สึกว่าเลวเสียเหลือเกินแล้ว แล้ววาสิฏฐีก็ได้แจ้งเรื่องการเดินทางของสาตะเคียนให้องคุลิมาลทราบโดยละเอียด พออธิบายจบ องคุลิมาลก็พูดขึ้นด้วยเสียงสุภาพ มีกระแสเศร้าๆผิดปกติว่า ที่จริงเรื่องจะต้องเกิดขึ้นเช่นนี้ เธอผู้ซึ่งเป็นภริยาที่ใจบุญสุนทร ไม่เคยทำร้ายแม้แต่สัตว์ที่เล็กน้อย ต้องมาคบค้ากับมนุษย์หยาบช้าสามาน มือเปื้อนด้วยเลือดมนุษย์ เมื่อเธอเป็นผู้ฆ่าสามีของเธอ เธอเองก็จะต้องทนทุกข์ทรมานใจ ตายไปแล้ว ผลอกุศลกรรมจะตามสนอง ให้ไปหมกไหม้อยู่ในนรก ถ้าเธอได้พูดอยู่กับองคุลิมาลมหาโจร ผลจะต้องเป็นไปตามนี้ แต่เดี๋ยวนี้ องคุลิมาลเป็นอีกคนหนึ่งแล้ว วาสิฏฐีตกตะลึง ประหลาดใจ สะดุ้งขึ้นมาแทบจะไม่เชื่อหูของตน ถ้าเช่นนั้นที่พูดอยู่นี้เป็นใครเล่า เสียงที่พูดก็เป็นเสียงขององคุลิมาล แม้น้ำเสียงจะเปลี่ยนแปลกไป แต่ก็เป็นสำเนียงขององคุลิมาลอยู่ชัดๆ วาสิฏฐีเงยหน้าจ้องพิศดู ก็ยังเห็นเป็นองคุลิมาลอยู่นั่นเอง องคุลิมาลพูดต่อไปว่า นางผู้เจริญ เรื่องแก้แค้นสาตะเคียนที่เราพูดกันนี้ จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน เหตุผลใดหรือที่ทำให้องคุลิมาลกลับใจ เลิกความคิดในแผนอุบายที่จะแก้แค้นสาตะเคียน เมื่อโครงการแก้แค้นเพราะถูกรับความทุกข์ใจมาสาหัส ต้องมาอันตรธานล้มละลายไปในฉับพลัน เมื่อไม่ได้อย่างหวัง วาสิฏฐีก็เกิดความแค้นใจ ถึงกับกล่าวบริภาคอย่างรุนแรงใส่หน้าองคุลิมาลว่า เป็นผู้ร้ายหน้าด้าน สัญชาติสับปรับ ไม่มีความสัตย์จริง และอะไรต่ออะไรล้วนสรรหามาว่าอย่างร้ายให้สมแค้น เจตนาจะให้องคุลิมาลเกิดโทสะ แล้วฆ่าตนให้ตายเสียรู้แล้วไป ครั้นด่ามากเข้าก็เหนื่อยหอบก็ต้องหยุด องคุลิมาลกลับพูดอย่างสุภาพว่า ฉันควรได้รับผรุสวาทจากเธอ แต่เธอจะไม่สามารถทำให้องคุลิมาลเกิดโทสะเหมือนเมื่อก่อนแล้วฆ่าเธอเสีย ซ้ำดูแล้วเหมือนเธอจะมีประสงค์เช่นนั้น ยิ่งกว่านั้น ถึงเธอจะด่าให้แสบเผ็ดร้อนยิ่งกว่านี้ ฉันก็คงวางเฉยได้เป็นปกติ ซ้ำจะขอบคุณผู้ด่าเสียด้วย ที่ทำให้ฉันมีโอกาสได้ทดสอบความมั่นคงของใจเป็นครั้งแรก เพราะพระบรมศาสดาได้ประทานอนุศาสน์แก่ฉันว่า พื้นพระสุธาถูกคนขว้างก้อนดินที่สะอาดหรือโสโครกลงไป ก็ไม่รู้สึกกำเริบหรือขุ่นข้องใจฉันใด ท่านจงข่มจิตตนให้สม่ำเสมอ ฉันนั้น วาสิฏฐีที่เธอพูดอยู่นี้ไม่ใช่พูดกับโจร แต่ว่าพูดอยู่กับผู้เป็นสาวกของพระบรมศาสดา สาวกอะไร พระบรมศาสดาอะไรกัน วาสิฏฐีหลุดคำถามออกมาด้วยความรู้สึกอยากฟัง องคุลิมาลตอบว่า พระองค์ซึ่งเขาขนานพระนามว่าสมเด็จพระพุทธเจ้านั่นแหละ เป็นพระบรมศาสดาของฉัน เธอคงเคยได้ยินพระนามนี้มาบ้างแล้วกระมัง วาสิฏฐีสั่นศีรษะ องคุลิมาลกล่าวต่อไปว่า ฉันถือว่าฉันได้บุญมากที่ได้กล่าวพระนามพระผู้มีพระภาคเป็นครั้งแรกแก่เธอ ถ้าองคุลิมาลคนที่เป็นโจรได้ทำบาปไว้แก่เธอมากเพียงใดก็ดี บัดนี้องคุลิมาลผู้เป็นพุทธสาวกก็จะได้ทำบุญแผ่กุศลแก่เธอให้สมกันฉะนั้น วาสิฏฐีถามต่อแล้วตั้งใจฟัง ที่เรียกว่าพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือใคร ท่านทำประการใดเธอจึงมีกิริยาวาจาเปลี่ยนแปลกไปดังนี้ และบุญกุศลอะไรที่จะมาให้ฉันเมื่อได้ยินนามนั้น องคุลิมานก็เล่าเรื่องที่ตนได้พบกับพระพุทธเจ้าให้วาสิฏฐีฟังจนสิ้น แล้วกล่าวสรุปเหตุว่า ด้วยประการฉะนี้ ฉันมาหาเธอวันนี้ ไม่ใช่โจรร้ายองคุลิมาน แต่เป็นองคุลิมานสาวกของพระพุทธเจ้า จงดูเถิด ฉันโยนอาวุธทิ้งเสียแล้ว เลิกเว้นการฆ่าฟันแล้ว แผ่สานติสุขแก่เพื่อนร่วมโลกเป็นเบื้องหน้า วาสิฏฐีนิ่งฟังมิได้ปริปากออกสักคำ ปล่อยให้องคุลิมานเล่าเรื่องโดยลำดับ สำรวมใจตรองตามไป ยิ่งตรองก็ยิ่งอัศจรรย์ใจ มหาบุรุษใดสามารถกำราบมหาโจรผู้โหดร้าย ให้เป็นผู้มีใจบุญได้สำเร็จในชั่วเวลา 2-3 ชั่วโมง มหาบุรุษนั้นก็ย่อมจะกำราบความดุร้ายแห่งธรรมชาติ ซึ่งมีในสกลจักรวาลได้ง่ายดาย นั่นแปลว่า พระองค์จะสามารถบันดาลให้ดวงใจของฉัน ซึ่งเจ็บปวดรุ่มร้อนให้สงบเย็นได้หรือไม่หนอ วาสิฏฐีนึกท้อใจว่าโรคอย่างของตนเป็นสิ่งที่แก้ยาก แต่ก็ยังอยากจะให้สบายใจ จึงอดซักไม่ได้ว่า นักบวชที่องคุลิมานเรียกว่าพระบรมศาสดานั้นอยู่ที่ไหน จะไปขอความช่วยเหลือบางอย่างได้หรือไม่ องคุลิมานตอบทันทีว่าได้ และเพราะเหตุนี้ฉันจึงมาหาเธอ เราสองคนต่างเข้าใจกันว่า เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการก่อกรรมทำเข็ญต่อสาตะเคียน ก็เป็นการควรที่จะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในเรื่องดีๆ บัดนี้พระพุทธเจ้ากำลังประทับอยู่ในป่าประดู่ลายที่เธอเคยพูดถึง รีบไปเฝ้าเสีย แต่ควรไปในเวลาเย็น เพราะเป็นเวลาที่พระภิกษุจะมาประชุมกันที่เทวสถานเก่าของพระกฤษณะเพื่อสดับพระธรรม และผู้อื่นๆก็พากันไปฟัง แล้วองคุลิมานก็ก้มคำนับและรีบไปทันที